เจ้าตัวนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ฮาเล่ครับผม
น้องฮาเล่
ฮาเล่
อายุกี่เดือนแล้วคะ
สองปีสองเดือน
สองปีสองเดือน
ย่างเข้าสามเดือนละ
ลูกพ่อไหนคะ
กระทิงผู้ครับ
ลูกพ่อกระทิงผู้
แม่นะครับ แม่ของตัวไหน
แม่ ดาวซีพีของเซียนหนึ่งครับ
แม่ดาวซีของเสียเนี่ย
เซียนหนึ่งคนรักควาย
ได้ไหมราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เซียนหนึ่งแบ่งมาให้ แสนหก
แสนหก
ราคามิตรภาพ
โอ้ยถูกมากเลยเนาะ ได้มาถูกมากเลยแสนหก โอ้โหเสียเข้าใจดีมากเลย
ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆจะมาเข้าชมนี่มายังไงคะ
มาได้ตลอดครับผม
มาได้ตลอด
อ๋อเปิดได้ตลอด
ปักหมุดสวนน้ำบ่อวินครับผม
ปักหมุดสวนน้ำบ่อวินเนาะ เข้าชมได้ได้ทุกวันเนาะครับเรา
ได้ทุกวันครับ
เข้าชมได้ทุกวันครับ
ถึงกี่โมงคะ ตั้งแต่เช้าถึงกี่โมงคะ
อยู่ถึงนู่นครับสามสี่ทุ่มได้
อ๋อ ได้เลยมามาสามสี่ทุ่มสามารถมาได้เลย
สามสี่ทุ่มได้เลยนะ
ใช่ครับ
เปิดไฟสว่างตลอด